กับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟ สามร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ก็เป็น รหัสที่โอ้ไม่ได้เล่นมานานมากเลยนะ จะมีฮีโร่ return อยู่เลย ก็ไม่ได้รับเหมือนกันเนี่ย <laughs> เว้นไว้ วันนี้ครับ โอ้โห มี เดี๋ยวก่อน ก่อนที่จะพูดรับของกัน นี่วันนี้มี ทัตสึมากินะครับ ร่างสองไว้ให้สุ่ม อีกรอบนะครับ ผมก็มีตั๋วอยู่ประมาณ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ใบเลยครับ นี่จะมาทำการ สุ่มเอาทัตสึมากินะครับ โอเค ได้เวลา ก็สุ่มไปเลย สิบใบให้กำลังประมวลผลนะ ยังไง ชวิงชวิง โอ้โห ยังม่วงฮะ โอ้โห เอส อาร์ สองใบเลย โอเค ได้เวลา สุ่มต่อ ยี่สิบ ใบครับ นี่จัดไป โอ้โห ม่วง กุมฟูบุกิ โอ้โห
地獄嵐
ฟูบุกิจัง
地獄の吹雪と言った方がわかるかしら。
ต้องการ พี่สาวยัง ยังไม่ต้องการฟูบุกิจัง จัดไปอีก สามสิบ โอ้โห ยังม่วงอยู่ ใครเนี่ย
獣王はいかなる相手でも決して手
โอ้โห ดิสคิงเนี่ยเอง จัดไปที่ สี่สิบ ใบแล้วครับ อื้อหือ สุดยอดสเตียรอยด์
ついに究極のステロイド上腕二頭キングが完成。
อื้อหือ ฟูเคเกา จัดไปที่ ห้าสิบ ใบ ชวิง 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 เฮ้ย มาแล้ว ไอเด็กหนุ่มพวกนี้ เฮ้ย
不愉快消えて余裕よ。ほんとバカね。
โยโยโย โอ้โห มาอย่างเร็วเลยครับ โอ้โห ได้แล้ว นี่ เพียง ห้าสิบ ใบเท่านั้นนะ ห้าสิบ หรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้แล้ว เฮีย ซึ่งผมก็ ตัวเดียวพอนะครับ โอเคโห ดูตัวดำฮะยังเหลือครับ เหลือไปตัวต่อไปได้สบายๆเลย ไปดูที่ สุ่มมันมันให้อะไรเปล่า นี่โอ้โห เพียงห้าสิบใบเท่านั้นครับ ไม่ล้างว่ะ เซิร์ฟเวอร์นี้ก็ตัวดำตัวแรกเลยนะครับเนี่ย ก็ดวงอย่างดีเลยครับ นี่มา เย่ได้มาแล้ว
もう一回C 級から出直したらどうかしら。
เราก็ จัดเลยครับ โอเคครับคุณผู้ชม หลังจากที่ ผมอัพทัตสึมากิไปแล้วนะครับ จนเต็มที่ของ ไอ ดี ผมแล้วก็ จะมีพลังอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ ส่วนเซตไอเทมก็จะประมาณนี้ครับ เป็นคลาสเซต ชิ้นแรกก็จะเป็น โจมตีกับโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ ชิ้นที่สองนี่คือไม่มีนะครับ ก็จะเป็น เอช พี กับโจมตี แล้วก็ ชิ้นกางเกงก็จะเป็นโจมตีแล้วก็ damage ขีนะครับ damage ขีเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สุดท้ายก็เป็น โจมตีกับความเร็วนะครับ ส่วนทีมผมก็จะใช้เป็น ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใส่วัคซีนแมนมาด้วยเพื่อจะมา combo กับทัตสึมากินะครับ จะทำให้ ระเบิดสนามพลังของทัตสึมากินั้นแรงขึ้นนะครับ ก็ใส่มาประมาณนี้ นะ ใส่เท่าที่มีนะครับ คอก็จะใช้เป็นจักรพรรดิเด็กอยู่นะครับ โอเค อาจจะมาพูดเรื่อง
もう一回 C 級から出直したらどうかしら。
ทัตสึมากิก่อนนะครับว่า ยังน่าสุ่มอยู่ไหมสำหรับผมผมมองว่า ถ้าเป็น ไอ ดีผมเนี่ยที่
聞こえなかったの？
ด่านยังผ่านไม่หมดก็
もういいって言ってるでしょ。
ถือว่าดีนะครับ เป็น ตัวละครที่มาช่วยผ่านด่าน ได้ดีเลยทีเดียว ส่วน พี วี พี นั้นได้ข่าวว่าในอนาคตนะครับ จะถูกทัตสึมากิจะถูกปรับมานะครับ ให้สามารถเล่นได้ใน meta ของตัว เอส เอส อาร์ บวก โอเค เรามาลอง สู้กันเลย จริงในนี้ก็ไม่เห็นผลเท่าไหร่นะ เพราะยังอยู่โกอยู่ แต่ขอมาลอง ดูสักหน่อยแล้วกัน เฮ้ย อื้อหือ รู้สึกจะลืมใส่มานะครับ อันนี้ไม่นับ เดี๋ยวไปใส่ตัวละครก่อน ดูเลยไปดูอันดับหนึ่ง ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะ โอเคเปิดมาได้จักรพรรดิเด็กครับ จัดไปสองแสนหนึ่งหมื่นครับ และตามด้วย ฟุยไคครับ นี่เจ็ดแสนนะครับ ระเบิดสนาม เอ้ยระเบิด ของ โอเค ชนะยังไงได้ เดี๋ยวเปิด แอนิเมชันนะ โลแคนโอลามานครับ ของจักรพรรดิเด็กจัดไป ติดสตันไปหนึ่งฮะ แล้วก็ตายไปหนึ่งครับ แล้วเลื่อนหินทำลายฟ้าครับ ของทัตสึมากิ จัดไปหกแสนหกหมื่นครับ บอลทองระเบิด เรียบร้อย โอเค ไม่เจอใครที่มันแบบ สูสีสักเท่าไหร่นะเนี่ย ก็มาดูความ เท่ก่อนแล้วกัน จะไปรัวแขน สองแสนสามฮะ ยังไม่ตายเลยสักตัว ก็ ป้าไปโอ้โห เหลือตัวเดียว บอลทองระเบิดต่อ เรียบร้อย โอเค นี้ข้ามๆไปเลยแล้วกันนะ ก็น่าจะรู้ผลอยู่ เอาละครับคุณผู้ชมครับ แล้วตอนนี้ พี วี พี โอ้โห มาเจอตัวตึงนั่น พลัง หนึ่งล้านสามนะครับ อืม พลังผมตอนนี้ก็ ใครจะไป พี วี พี ผมก็ไปอัพเพิ่มมาละ เป็นหนึ่งล้านแล้วนะเนี่ย ลองลองเลย เอาวันเราไปได้เปิดทั้งทีมฮะ เปิดมาด้วยจักรพรรดิเด็กครับ เข้าไปรัวแขนไปเลย ตอนนี้ผมโจกนะ ผมเอาด้วงไปไว้ข้างหลังเลยให้ ฟานุกตีแล้วก็ต่อด้วยนี่เลย ฟูยุไค ดาเมจเจ็ดแสนครับ ติดสนามพลังไป หกครับ บอลทองระเบิดไปหนึ่งทีครับ ตายไปหนึ่งครับ จังหวะนี้ แล้วก็หมัดทะเลลึก แล้วก็ตีธรรมดาจากพิโกโร่นะครับ ลืมชื่อมัน ฝั่งนู้นก็ฟูยุไคมาครับ นี่เปี้ยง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  โอ้โห ดาเมจโคตรจัดและระเบิดสนามพลังไปหมดเลยครับ แล้วเราได้เปิดก่อนฮะ ตัดมา turn ที่สองพันแล้วก็โอ้โหยังปิดไม่ลงครับ ที่สนามพลังตายไปทุกตัวเลยครับ โอ้โห แล้วเราก็แพ้ครับน่าเสียดายมาก บอกเลยว่า ระเบิดสนามพลังนี่ระเบิดแรงมาก คนนี้ไม่สู้แล้วไปคนต่อไปดีกว่า อ่าฮะเราได้เปิดทันทีเหมือนเดิมฮะ เปิดด้วยรถแขนโอลามาน damage สองแสนสามครับ แล้วตามด้วยฟุยไคครับเบี้ยงเบี้ยง damage เก้าแสนสองครับ
形状記憶
ปอนทองระเบิดไปหนึ่งที damage หนึ่งแสน มัดทะเลลึก จบ โอ้โหเจอแต่ตึงๆแล้วนะเนี่ย จัดไปเลยที่ อันดับที่เจ็ดร้อยหกสิบห้าครับ พังรวมหนึ่งล้านกว่า หนึ่งล้านสาม คนฝั่งนู้นได้เปิดก่อนครับรัวแขนโรลมามาหนึ่งที แล้วมาอยู่ที่สองแสนห้าครับแล้วก็ ฝั่งเราครับรัวแขนไปหนึ่งทีครับ ฝั่งเขาได้อะตอมิกซึมครับตายไปสอง แทงท็อปรูดมาหนึ่งทีครับ แล้วฝั่งเราก็ทัตสึมากิเปิดไปเลย damage แปดแสนหนึ่ง ที่สนามพลังครับแล้วฝั่งศัตรูก็ตายไปหนึ่งครับ ค่อยๆโดนสนามพลังกันไปทีละหนึ่ง แล้วเจ้าพัดเด็กเราก็เปิดไปฮะ จังหวะนี้ แต่ตองมิงเขาได้ป่านะครับ ทัตสึมากิเรายังยืนไหวครับแทงท็อปล่วงไปแล้วครับ แล้วประทัดซึมากิล่างสองครับแล้วก็เปิดไปหนึ่งทีครับแล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับ เกือบอยู่เหมือนกันนะ เริ่มเจอตึงครับ เคใน พี วี พี ก็จะประมาณนี้เนาะ เราไปลองใน พี วี อี กันสักหน่อยดีกว่าว่า ทัตสึมากิเนี่ย ยังพอเล่นได้อยู่เปล่าเพราะว่า ในอนาคตแน่นอนครับถ้า เอส เอส อาร์ บวก มาทัตสึมากิก็ ตกเมตาไปเลยครับ โอเคตัวแขนไป ก็ คุยใครไป หกแสนสามครับ ไอ้ติดสนามพลังนี่ถือว่าเถื่อนอยู่นะครับ ถ้าศัตรูมีเกราะอะไรนี้ก็ ไม่สนเกราะนะครับ แต่ต้องเล่นคู่กับคอปูบองน่าจะ work นี่ไงระเบิดหมด โห เค พี วี พี กับ พี วี อี ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับทัตสึมากิล้างสอง สำหรับ ทัตสึมากินะครับ ก็ได้ไปอัพเพิ่มมาก็
C 級から出直したらどうかしら。
ประมาณนี้ สำหรับคลิป สุ่มและรีวิวทัตสึมากิก็ขอจบไปเท่านี้ครับ